เฮ้ยผมได้หลอดสไปเดอร์แมนแล้วว่ะ <laughs> ช่วยทำไงดีวะ <laughs> กูติดไปกูโดนด่าแน่นอนเลย
มันก็จะมีหน้าแบบมันให้เลือกใช้ได้
แต่กูก็ต้องเท่ไว้ก่อนบอกวะ
<laughs>
เฮ้ยทุกคนจะต้องอึ้งสไปเดอร์แมนหลอด
ไปหลอดไปหลอดหลอด
<coughs> เป้าหมายตอนนี้กูต้อง เอ็ม วี พี ด้วยเกียรติของสไปเดอร์แมนหลอด โอเคหลอดตาย โอ้ โอ้โดนแดกต่อไอ อาจจะเป็นคำถามที่มึงได้ยินบ่อยแล้วโลกิเล่นไงวะ
วางตัวปลอมแล้วมึงก็ยืนนิ่ง
อันติสกาเลตวิททำอะไรได้วะ
ๆโย
โย่ไม่เคยได้ยินเหรอโย่
เฮ้ยโยแล้วไงต่ออ่ะ
แต่ถ้าตายก็จบ
อ๋อระเบิดตัวเองแบบดีว่านะ
เนี่ย
อารมณ์นั้น
ฮิวหน่อยโลกิ
ไม่
โหนานจัดเลยนะเนี่ยไอโยกว่าจะระเบิดอ่ะ
ใช่มึงต้องลอยมาจากฟากฟ้าไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะเหรอ ชนะหรือแพ้เนี่ย
ทันไม่ทันแพ้
เอาเหรอเอาเหรอ
แพ้ ถึงที่แล้วเพื่อน ไปถึงบ้านหน้าบ้านเลยสัส
อะไรวะ มันดันเร็วยังวะ
มึงก็แชร์
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอ้ยกูโดน
โดนดูดอีกวายเวนเอ้ย
What the fuck
กี่คนวะเนี่ย
ไม่รู้แต่หายไปหมดหน้าจอกูเลย ยอดเยี่ยมมากทุกคน เหลือแค่กูกับล็อกเก็ตแล้วว่ะ สู้ๆเพื่อน <laughs> กูว่ากูกับปั๊มต้องอันติพร้อมกันว่ะ เดี๋ยวกูก็ไปปั๊มมาระเบิดอีกคนหนึ่ง ฟังดูดีไหม
แล้วแต่เลย
โยโย
ว่าจริงๆกูว่าแม่งกู
เฮ้ยโดนตัวหนึ่ง
สิ่งที่มันคาดไม่ถึงก็คือ กูก็มีโย
ตายแห้งแห้ง
แห้งว่ะแห้งมากแห้งมาก
แห้ง กูว่าแล้ว
ๆมันหลบมันง่ายขนาดเลยเหรอวะ
เวลาวันด้ามันใช้ตีฝั่งตรงข้ามจะเห็นเป็นเซรักตกใจอ่ะแล้วตะโกนโคตรดังนี้
มึง มันดู
โอ้โอ
ไปอยู่ไปอยู่
ข้างในเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ไปชิบหายโดนจับ
โยปั๊บฮิวอยู่ปั๊บ
โอ้ยโดนตัน
โดนจับคู่โดนจับคู่
โดนตันน่ะ
ตายอยู่
เฮ้ยสังเวชว่ะ
ไอ้แค่สไปเดอร์แมนยิงใหญ่กูก็หมายถึงเพนนีปาร์เกอร์ยิงใหญ่กูก็กูก็โยไม่ได้แล้วเหรอ
เออพอกันทั้งคู่
มันโย
มันโยมันโยมันโย
มึงทำอะไรมันดิทำอะไรมันสักอย่างเร็ว เออ
ไม่ไม่มีตัวจับ
ไม่มี damage ฮีโร่มาแล้วหรอ
โยได้แล้วนะ อุ้ย
โอ้โอ
มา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  พี่ปั๊มเอาเร็ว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 
โยอยู่ไหนเนี่ย
เหี้ย
โยอยู่ไหนวะ
วันหนึ่งพวกมึงคงจะคอมโบกันได้อะ
ไม่ใช่แบบนั้นเรียบร้อย
ต้องหนีแล้วไหมเนี่ย มันไม่ต้องหนีเมียนตีเมียนตีไม่ต้องหนี สู้กลับสู้กลับสู้กลับ
คือเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าโจ้เข้าไปเว้ยเพราะว่าเรามองไม่เห็นเลยเลย
ก็ถูกต้องตามจุดประสงค์อันติเขาเลยนะ น่าจะมีลุ้นหน่อย ลุ้นอะไรวะ
ปะ
โอ้โอ้ holy fuck holy motherfucker holy shit
ตัวสเต็งมันยังไม่ตายเลย
อุ้ยโดนตันอีกแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้วไอ้สัส
เฮ้ยถึงแล้วแพ้เหรอ วันนี้กูต้องโย what's up ให้ได้สักที่แหละ
โย
เอาใจช่วย เดี๋ยวก็เล่นไปเดี๋ยวก็รู้ตัวจังหวะตัวเองเองไง
โย what's up โย what's up โย what's up
เข้ามาเข้ามาโจเออ
โชคกับกูเดี๋ยวเอ
มาดิแม็กนิโตมาดิแม็กนิโต
อมาดิ
แม็กนิโตมึงก็แค่ไอ้บื้อ หมายถึงกูก็ใช่นะ ไม่รอดหรอก ไอ้น้อง
ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกอะไรวะ
เออบักกี้มานี่บักกี้มานี่ช่วยด้วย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 
แมกนีโต อ้าวไอ้
<laughs> ใช้ยากนะเว้ยตีแมกนิโต้อะ
อันติแมกนีโตหาย
เที่ยว
มัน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 ระวัง ว้ายยังโง่พอกันเลยแมกนีโตสองตัว
มึงต้องรีบปล่อยชาร์จนานไม่ได้ ไปแทงมายังแทง
มึงเห็นแมกนีโตบินแล้วมึงจะรู้
ไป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 กูยืนเบรกกล้ามแล้วเพื่อนกูยืนเบรกกล้ามแล้ว
เฟียแมกนีโต
เยี่ย
ไม่มีใครตายเลย
โอ้
support เรา support เรายังมีชีวิตอยู่ไหม
มีมีมีอยู่หลังกำแพงนักเป็นนักร้องหลังกำแพงอยู่
เครียดว่ะ นี่คือการต่อสู้กันระหว่างแมกนีโตสองคน
เรามีฮิวไหมเนี่ย
นี่
<laughs> จะเข้ายังไงวะ มึงบ้าปะเนี่ย โอ้กูโอ้ยเขินว่ะเขินว่ะทำอะไรลงไปแล้วกูโอ้เขินว่ะ ปาติแล้วโคกโคกคุมผ้าหลบ อีกฝั่งเท่เกินไอ้เหี้ย
การ์ตูนเนาะ
การ์ตูนไอ้ฝั่ง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
นี่กูเข้าตามที่ปั๊มพูดนะเนี่ยกูตายไหมเนี่ย อืมตาย
เอ้ยทำไมทำไมเพื่อนหายไปหมดเลยอ่ะ
มันนี่ตัวฝั่งมัน เอ็ม วี พี เชี่ยกูก็เล่นเบสจะต่างกับแม่งตรงไหนเลย
ใช่หรือวะ
ตัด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  เออกูเองไอ้ กูเองกูเอง
ไงกูคือ ดี พี เอส กูคือ ดี พี เอส โลกีคือ ดี พี เอส โลกีคือ ดี พี เอส โลกีคือดี
เจคือ ดีพี
พี เอส
เอส เจคือ ดี พี เอส เจคือ ดี พี เอส เจคือ ดี พี เอส
โลกีคือ ดี พี เอส โลกีคือดี
เจคือดี พี เอสเจคือ
พี เอส
ดี พี เอส กูคือ ดี พี เอส กูคือ ดี พี เอสกูคือ
โลกีคือดี
ดี พี เอสกูคือ
พี เอส
ดี พี เอส กูคือ ดี พี เอส กู ดี พี เอส
โลกีคือ ดี พี เอส ได้กูได้กูได้กู
กูคือ ดีพี เอส กู ดี พี เอส กู ดี พีเอส
ได้กู
กู ดี พี เอส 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 จริงกู ดี พี เอส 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 S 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 กู ดี พี เอส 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 กูดี
โลกีคือดี
พี เอสกู
พี เอสโลกีคือดี
ดีพี เอส ดีพี
พี เอสโลกีคือดี
เอส ดี พี เอสดี
พี เอสดี
พี เอส
พี เอส
ดี พี เอส
ไอ้คือโง่ๆนั่นน่ะนะ
เฮ้ยกลับไปฐาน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 
ชิบหาย อ๋อได้สองตัวโอเค ดี พี เอส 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 กู ดี พี เอส จริงว่ะ
รู้จักสตอ
ดูดูชื่อกู ดี พี เอส จริงว่ะ
ประกาศ
หรือต้องซื้อชุดเจฟวะ
ไปเอ็ม วีพี ว่ะ
หรือต้องซื้อชุดเจฟวะ
อืม ไม่ต้องรอคอมโบ
ไม่รู้ที่พวกมึงติดกันไงเฮ้ยโย
เอออย่าฆ่ามันเออไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เจฟมันว่ะ เฮ้ยคอมโบอะไรวะเนี่ย
คอมโบโหดว่ะ
คือมันสร้างรอเลยอ่ะ อุ้ยกี้เท่จัดว่ะ ชุดอะไรวะกัปตันมึง
ชุดกาล่า
ไม่สวยเลย
มึงเป็นอะไรมากไป
ก็ไม่สวยอ่ะ เฮ้ย
ธรรมดามาก
สไปเดอร์แมนไม่ได้ว่ะ
Shut up
ไปท่อมพี่ไปท่อมไป อันนี้ว่า
อุ้ยสวย
เฮ้ยใครท็อปดึงเหรอเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่สวัสดีไปฝั่งเราพี่ผมเล่นด็อกเตอร์
ไม่อ๋อเออ
พี่ผมก็เคยดึง
เฮ้ย
ตกใจอ่ะตกใจ
พี่ตกใจไหมผมก็เคยดึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูแทงให้
เป็นเรื่องไหม
ไม่เป็นหรอก
เฮ้ย
ลืม skill
กลัวอะไรวะ
เอาเรื่อง
แล้วอ่ะ ชิป
ฮันโซเลยครับฮันโซ
อี
my brother
อีเหมือนไม่ต้องคลิกมั้ง กด E แล้วมันออก
my brother E ทำ damage สองครั้งศัตรูที่อยู่ในเส้นทางทำให้ติด slow
มันเอาไว้ combo กับ
เอาไว้น็อก
ulti
E ยิงปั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 ง
คือถ้าท็อปกด
ดาบ
ulti แล้วท็อปกดถ้ายิงเงาตะกี้เนี่ยมันจะโดน double สองครั้ง
อ่าอ่า ulti แล้วยิง E เดี๋ยวตัดมาแค่ช็อตสวยๆแล้วกัน
ว้า